สวัสดีครับ สวัสดี พี พี เอส ที่ไซเบ็ดทุกท่านนะครับ บรรยากาศน้ำขึ้นแล้วนะครับ อยู่ฝั่งจะไปเสลภูมินะครับ แถวตาสั่งไอ้ตาสั่งแถวตาสั่ง <laughs> ตาสั่งไอ้บันไม้อะไรก็ฝั่งบันดอนย่างนะครับ ไปเสลภูมิเดี๋ยวแพนกล้องไปเบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับ บรรยากาศน้ำขึ้นแล้วครับ พี่น้องฝั่งนั้นนะครับ เป็นคลองน้ำยังนะครับ แถวไซเบ็ดแหละครับ แถวนี้ลำน้ำยังนะครับ นะครับผมน้ำขึ้นครับแล้วครับลงไปหอดข้างล่างหมดแล้วครับฟังคุณกับขาวจากภาคครับนะครับ เดี๋ยวกลับมาจากสารคามจักสองมือนะครับ เดี๋ยวสิมาถ่ายบรรยากาศเดี๋ยวหาเบ็ดมาลงครับหาน้ำบกจังน้อยนี่เจียวเลยครับผม ฝั่งยโสธรไปเสลภูมินะครับ แถวบัดดอนย่างนะครับบัดดอนย่างบัดไม้นะครับผมอืมครับพี่น้อง น้ำขึ้นนะครับ น้ำขึ้นแล้วลำน้ำยั่งบัดไม้นะครับ ทางสีขามไปบัดดอนย่างเสลภูมินะครับ อืมบรรยากาศ ฟังผุดก็ขึ้นนะครับขาวจากภาคเลย เอาละเดี๋ยวกลับมาจากสารคามนะครับโอ้เป็นครับพี่น้องโอ้ของยังของยังนะครับ เอาฝากติดตามเด้อนะครับ ผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับ รับชมจังหวัดใดอยู่ไสแน่นะครับ คอมเมนต์มาได้เด้อนะครับ ฝาก พี พี เอฟ ซี เป็นกำลังแรงใจเด้อนะครับ